อย่าเปยขึ้นคานนานนก บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยอยากน้องมองแล้วเยอะ ว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า กะใจมันมัก สิหาได้จังใดได้ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยขึ้นบ่เศร้า กะสาธุแม่ ก็เป็นสายแดนแต่เก่า ให้โชคเข้าข้ามอีเท่าได้แฟนผู้เบาสำนองแน่แม่ ขอบคุณค่ะ เป็นจังแม่นเป็นตาหักเนาะมื้อนี้เนาะเพลงซากก็เต้นได้นะคะเพลงเร็วก็เต้นได้นะคะ
โอ้ยใจเดียวหัวอะไรมึงจ้าพี่
อาช่วงนี้ค่ะสลับจะซับเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่จะพบพอกับน้องเขาฟางเนาะ
พี่น้องผมมีแอลกอฮอล์เนี่ยบ่ครับ อะไรล่ะโอ้ยอันนี้คนละแอลกอฮอล์ ย่านย่านหมอย่านหมอลำกับหางเครื่องอยู่ได้เห็นว่ากระได เออ ไอ้บอกหมอลำอยู่ศรีสะเกษมงติดหลายนี่แหละ จักละ ห้องซาวาครับแม่ครับว่าจังไหนครับ โอ้น้ำตาย่อยปก โอ้รอบหน้ารอบหน้าแม่รอบหน้านะครับเด้อครับครับครับโอเคครับรอบหน้าเดี๋ยวได้ฟัง นะครับขอบพระคุณครับขอบคุณทางด้านนะครับคุณ นะครับคุณพี่นิตยานีรวันด้วยนะครับ <laughs> อ่ะมาซื้อน้องเซี่ยวกันครับวันนี้นะครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮานะครับขอบคุณพี่น้องที่นะครับเดินทางมานะครับร่วมการร่วมงานนะครับวันนี้ถือว่านะครับทางนะครับพี่น้องชาวบ้านเฮานะครับวันนี้ถือว่าไฟเขียวนะครับสำหรับการจัดการจัดงานนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับวันที่หนึ่งนะครับถ้าผมมีอย่างเปลี่ยนแปลงงาน นะครับเสียนะครับเสียหยังก็ไอ้เล่เสียวีกับเจ เจลีกับเจกุ๊ก นะครับวันที่หนึ่งนะครับอีกจักสองสามมือนี่ละอยู่ อยู่ อยู่ทงน้องแปนนะครับแต่ว่าผมเบิ้งแล้วละเออ บ่น่าจะรอดนะครับงานนี้ โอ้ยขีดอันตรายสามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งนะครับอ่ะยังไงก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะนะครับถือว่าเฮาให้กำลังใจกันนะครับเราให้ซึ่งความปลอดภัยซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องมาเบิ่งกันเบิ่งงานมื้อนี้นะครับกะดูแลสุขภาพนำนะครับขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับขอบคุณทั้งด้านบวสิเป็นนะครับโอ้ย
กูโทษทางที่สายเขียวสายสมกูเอา
อามเงย โอ้โหกับคุณจัง หน่อยอยู่ตาก็คือยังไง ร้อยเข่าจังใดวะนี่อ่ะขอบคุณทางด้านนะครับอ่าอสม นะครับขอบคุณทางด้านทีมงานนะครับจาก